สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหากันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีคำศัพท์บาลีคำหนึ่งที่เอ่อทั้งน่าสนใจแล้วก็อาจจะฟังดูเหมือนจะซับซ้อนนิดหน่อยนะคะคำว่าอนัญญตัญญสามีตินทรีย์คำนี้มาจากพระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่ สามสิบสี่ หน้า เก้าสิบ นะคะ วันนี้เราจะมาลองแกะความหมายกันค่ะ ว่าแก่นแท้ของคำนี้คืออะไร ซึ่งมันเกี่ยวกับเรื่องปัญญาโดยตรงเลย
ครับผม สวัสดีครับ เป็นคำที่น่าสนใจมากครับ
ค่ะ เรามาเริ่มจากคำถามในพระไตรปิฎกเลยนะคะ ที่ท่านถามว่าอนัญญตัญญสามีตินทรีย์ในสมัยนั้นเป็นไฉนเอ่อท่านอธิบายไว้ว่ายังไงบ้างคะ
ครับในข้อ สองร้อยสิบห้า เนี่ย ท่านอธิบายไว้ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ สรุปง่ายๆก็คือคำนี้ท่านหมายถึงปัญญาในหลาย ๆ แง่มุมเลยครับ คือทั้งตัวปัญญาเอง แล้วก็กิริยาที่รู้ชัดเจนมากๆนะครับ ความสามารถในการสืบค้น แยกแยะ หรือที่เรียกว่าความวิจัย ความเลือกสรรธรรม แล้วก็ยังรวมไปถึงการกำหนดรู้ ความเข้าไปกำหนดสภาวะของความรู้ความฉลาดโดยตรงเลยนะครับ แล้วก็เอ่อความรู้ที่มันแจ่มแจ้งมากๆ ไปจนถึงกระบวนการคิดอะครับ การค้นคิด การใคร่ครวญ
โอ้ฟังดูแล้วแบบว่าเป็นปัญญาที่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ มีหลายมิติมากๆเลย แล้วเหมือนในพระไตรปิฎกเนี่ย ท่านไม่ได้หยุดแค่คำอธิบายตรงๆนะคะ รู้สึกจะมีการใช้ภาพเปรียบเทียบเยอะมากเลยใช่ไหมคะ เพื่อให้เราเห็นภาพชัดขึ้น
ใช่เลยครับ อันนี้น่าสนใจมากครับ ท่านเปรียบเทียบไว้หลากหลายมากๆ อย่างเช่น เปรียบเหมือนแผ่นดิน
แผ่นดิน อืม หมายถึงความหนักแน่นเหรอคะ
ครับ อาจจะสื่อถึงความหนักแน่น มั่นคง เป็นฐานรองรับคุณธรรมอื่น ๆ นะครับ หรือเปรียบเหมือนเครื่องนำทางที่คอยชี้ทางสว่างให้เรา
ที่ดิฉันว่าแบบว่าชัดเจนมากๆเลยนะคะ คือที่ท่านเปรียบเหมือนศัสตราหรืออาวุธนะคะ กับเครื่องทำลายกิเลส มันให้ความรู้สึกถึงพลังในการแบบฟันฝ่า ตัดทำลายความไม่รู้หรืออวิชชาไปเลยนะคะ
ถูกต้องครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเหมือนประตักหรือไม้แหลมที่ไว้กระตุ้นนะครับ แล้วก็เหมือนปราสาทที่ให้ความรู้สึกมั่นคงปลอดภัย แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือ เปรียบกับสิ่งให้แสงสว่าง ทั้งตัวความสว่างเอง แสงสว่าง หรือว่าประทีปที่คือโคมไฟ แล้วก็ดวงแก้วนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะเน้นย้ำคุณสมบัติเรื่องการขจัดความมืด คืออวิชชา แล้วก็เผยให้เห็นความจริงครับ
อืม การใช้คำเปรียบเทียบหลากหลายขนาดนี้ แสดงว่าปัญญาที่เรียกว่าอนัญญตัญญสามีตินทรีย์นี่ต้องมีคุณค่าแล้วก็ความสำคัญในหลายด้านมากๆจริง ๆ นะคะ ทีนี้เอ่อปัญญาระดับนี้เนี่ยมันไปเชื่อมโยงกับหลักธรรมอื่น ๆ ในพุทธศาสนายังไงบ้างคะ
ครับ มีความเชื่อมโยงที่สำคัญหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกเลยคือ เป็นภาวะที่ตรงกันข้ามกับความหลงโดยตรงเลยนะครับ คือความไม่หลง แล้วก็เป็นตัวแทนของสัมมาทิฏฐิ หรือความเห็นชอบในขั้นต้นๆนะครับ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการวิจัยธรรม คือการใช้ปัญญาพิจารณาสภาวธรรมตามความเป็นจริงนะครับ
อ๋อค่ะ
และที่สำคัญนะครับ ท่านจัดว่าเป็นความวิจัย ความเลือกสรรธรรม ไปจนถึงกระบวนการคิดอะครับ การค้นคิด การใคร่ครวญ ซึ่งเป็นหนึ่งในโพชฌงค์หรือองค์ธรรมแห่งการตรัสรู้ คือเป็นองค์ประกอบสำคัญในการพัฒนาปัญญาเพื่อการรู้แจ้งนะครับ และก็ยังนับเป็นองค์แห่งมรรคด้วย คือเป็นส่วนหนึ่งในอริยมรรคมีองค์แปดหนทางสู่ความดับทุกข์นั่นเองครับ
อ๋อ เข้าใจชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ แสดงว่านี่ไม่ใช่แค่การรู้คิดทั่วไปนะคะ แต่เป็นปัญญาที่อยู่ในเส้นทางปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นโดยตรงเลย แล้วเป้าหมายหลักหรือว่าหน้าที่เฉพาะของปัญญานี้ที่ทำให้ต้องมีชื่อเรียกเฉพาะแบบนี้เลย คืออะไรคะ
ครับ จุดนี้สำคัญมากครับ ในข้อความท่านระบุเป้าหมายไว้ชัดเจนเลยว่า ปัญญานี้เกิดขึ้น เพื่อรู้ธรรมที่ยังไม่เคยรู้ เพื่อเห็นธรรมที่ยังไม่เคยเห็น เพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่เคยบรรลุ เพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยังไม่เคยทำให้แจ้งนั้นๆ ครับผม
อ๋อ เน้นความเป็นครั้งแรกสินะคะ ของการรู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมที่ไม่เคยประจักษ์มาก่อนเลย แบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ สรุปรวบยอดได้เลยว่า อนัญญตัญญสามีตินทรีย์เนี่ย ก็คือปัญญินทรีย์ซึ่งหมายถึงอินทรีย์คือ ความเป็นใหญ่แห่งปัญญา หรือพลังขับเคลื่อนของปัญญานะครับ อย่างเช่นการบรรลุโสดาปัตติมรรคเป็นปัญญาที่ทำหน้าที่ประจักษ์แจ้งอริยสัจสี่เป็นครั้งแรกสุดในสังสารวัฏเลยครับ
สรุปแล้วนะคะ อนัญญตัญญสามีตินทรีย์ก็คือพลังทางปัญญาอันยิ่งใหญ่ ที่เป็นเหมือนประตูบานแรกสู่การรู้แจ้งอริยสัจธรรม ซึ่งในพระไตรปิฎกก็ใช้ทั้งคำอธิบายตรงๆ แล้วก็ภาพเปรียบเทียบมากมายเลย เพื่อเน้นย้ำถึงความสำคัญแล้วก็ลักษณะเฉพาะตัวของปัญญานี้ ในการรู้ครั้งแรกนั่นเองนะคะ
ถูกต้องครับผม การเกิดขึ้นของปัญญานี้จึงนับเป็นก้าวที่สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยนะครับ บนเส้นทางแห่งการปฏิบัติเพื่อความเข้าใจความจริงสูงสุด หรือที่เราเรียกว่าการหลุดพ้นจากทุกข์ครับ
แล้วปัญญาในขั้นที่สูงขึ้นไปอีกล่ะคะ จะเปลี่ยนมุมมองและความเข้าใจของเราได้ลึกซึ้งขนาดไหน ขอบคุณที่ติดตามและฟังคลิปของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ